สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารที่ ร้านครูเจียมค่ะ Baby, what you want to eat today?
นี่เหรอปลาแดดเดียว
แล้วก็ กุ้งผัดผงกะหรี่ วันนี้ไอ ออเดอร์ หมูมะนาว
หมูมะนาวเหรอ
ใช่ค่ะ ออเดอร์หมูมะนาว ร้านนี้ เป็นร้านประจำค่ะ ทำอร่อย อยู่ใกล้ๆแถวโรงพยาบาลสกลนครเนาะโซนเนี้ย ก็มาทานบ่อยๆ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาอาหารกันนะคะ
ชื่ออะไรชื่อครูเจียม
ร้าน ครัวครูเจียม มีหลายๆคน inbox ถามเข้ามาเกี่ยวกับ คุณอนินกับแอนเจอกันยังไง คุณอนินคะ เราเจอกันยังไงคะ
เดี๋ยวปัดลมโอเคไหม
พัดลมโอเค ถูกค่ะ เขาเอาพัดลมมาเปิดให้ค่ะ เจอกันที่ เข้าค่ายเนาะ แคมป์ภาษาอังกฤษที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
อืม
ก็เป็นคนคอยดูแลคุณอนินค่ะ แอบชอบคุณอนิน <chuckles> คุณอนินเป็นคนน่ารัก แล้วก็เป็นคนดี take care แต่เพื่อนๆก็ชอบถามว่า เอ้ย ทำไมรักคนอินเดีย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่จริงคนอินเดียเป็นคนดีนะคะ ดูแลรักครอบครัว เราเจอกันแล้วก็ take care ตอนนั้นคุณอนินสอนอยู่ที่ สระแก้วค่ะ เป็นครูภาษาอังกฤษสอนมัธยม
โมฮา
สอนม.5 ค่ะ มัธยม แล้วเขาก็ เพื่อนเชิญมาเป็นวิทยากรสอนภาษาอังกฤษ ก็เลยได้เจอกันค่ะ แล้วก็แลกเบอร์กัน แล้วก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ ด้วยแอนก็เป็นคนที่ชอบ อินเดียอยู่แล้วค่ะ หมายถึงการสไตล์การแต่งตัว
รับเป็นน้ำอะไรดีคะ
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าน้ำแข็งไหมคะ
น้ำแข็งไม่เอาค่ะ ทีนี้ปุ๊บ ก็ พอคุณอนินมาพบ มาเป็นวิทยากร ก็ติดต่อกันทางเบอร์โทรศัพท์ ติดต่อกัน ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อย
อืม this start
มันแบบกำลังเริ่มอินเทอร์เน็ตที่แบบเหมือนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มี apps ไม่มีอ่ะ
แอปไม่ค่อยมีโทร
อืม
เฟซ เขาเรียกนะ FaceTime ไม่ได้เนาะแบบนี้เนาะ
มี Skype use Skype that time mostly.
แต่ก่อน Skype ต้องเป็นแบบ cam จากโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เราก็ติดต่อกันตอนนั้น Viber โทรหากันตอน Viber ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาน้ำแข็งใช่ไหมคะ
ไม่เอาน้ำแข็งค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้ค่ะ
ค่ะ ทำก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ หมูมะนาว กุ้งผัดผงกะหรี่ ปลาแดดเดียว
ปลาเดียวที่นี่อร่อยมากเลยอะ
น่าทานใช่อร่อยมาก ใช่ มีน้ำจิ้มค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย ลอตเตอรี่ค่ะ <laughs> เสี่ยงโชคไว้1ใบ เรามาต่อกันนะคะ อาหารมาแล้ว คุณอนินทาน ก็คือตอนเจอกัน เราก็เจอกัน แล้วก็คุณอนินก็กลับไปสอนอยู่ที่สระแก้ว ก็มีเหตุอะไรไม่รู้ให้ได้ย้ายเนาะ ย้ายไปอยู่น่าน แล้วก็คบกันมาคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วคุณอนินก็ พาแอนไป อินเดีย พาแอนไปอินเดีย ไปเจอพี่ชาย ไปเจอแม่ คนเราบางทีวาสนาชะตาฟ้าลิขิตที่จะได้เป็นคู่กันนะคะ ก็พ่อพี่ชายกับแม่ก็รักแอนเนาะ รักมาก แล้วก็รับเป็นคนในครอบครัวค่ะ พอเรากลับมา คุณอนินก็ ย้ายออกจาก โรงเรียนที่น่าน ก็ตอนนั้นมันก็มีปัญหา มันก็ไม่ได้ว่ามีปัญหาหรอกค่ะ ก็คือเหมือนแบบ ไม่ได้ให้บริษัทจัดหาเนาะพี่วี
อืมอืม
ค้นด้วยตัวเองมันก็เลยแบบต้องนาน แต่แอนก็คือคอยอยู่
คุณเบบี้โฟกัส
เคียงข้างเขาตลอด บางทีความดีก็เลยทำให้เราอะได้รักกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันค่ะ อุ๊ย ตอนนั้นนะ ไปที่ชุมพรค่ะ ขึ้นรถไฟไปแอนไม่เคยนั่งรถไฟไป โอ้โฮ รถ
ไม่มี booking ไม่ได้ไหม First class ไม่ได้
จองไม่ได้ค่ะ คือแบบ
First class ไม่ ได้
walk in เหมือนแบบเดินไปซื้ออะ
First class ไม่ได้ Second ไม่มี
ทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าไม่ตรงสายอะไรอย่างเงี้ย
Horrible.
เขาก็มีปัญหานู่นนี่นั่น แต่แอนก็คือคอยอยู่เคียงข้างเขาตลอด ก็คือคอยช่วยเขา ทีนี้ก็เลยได้มาย้ายมาอยู่สกลนครเนี่ยค่ะ ทีนี้ความดีเนาะ คุณอนินก็รักแอนไหมคะ รักไหมเบบี
รักมากนะ
น่ารักมากนะ
ภรรยาสุดที่รัก
<laughs> พูดอีกสิ again
ภรรยาสุดที่รัก
<laughs> ขอบคุณค่ะ ก็คือก็เลยรักกันแล้วก็ มาซื้อบ้าน มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นี่ค่ะ เราก็ไลฟ์สไตล์ไทย เราชอบอีสาน เรารักที่อีสานเพราะว่าเนาะ ความเป็น friendly อนิน เขารักโรงเรียน
Sakon very good place very ดีมากเลย
ใช่เขารักสกลนครมาก
มานี่6 ปีแล้วไหม
อยู่มา6 ปีแล้วค่ะที่นี่ ก็ซื้อบ้านซื้ออะไรก็มีความสุข เราอยากให้เห็นไลฟ์สไตล์ที่แบบ คือบางทีพวกเราไม่ได้กินเยอะๆได้เนาะ กินเป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะ อร่อย บางทีเอา อยากทำคลิปกินอยู่นะคะ แต่แบบเป็นกินได้ไม่เยอะมากเหมือนที่บางวิดีโอเขาทำเขากินเก่งอะค่ะ
ไปอินเดียประมาณกี่ครั้งไปเลย
ไปอินเดียประมาณ12ครั้งแล้วค่ะ
อืม
<chuckles> ระยะเวลากี่ปีใช่ไหมเว้ย
ประมาณ
3-4 ปี ไปอินเดีย12ครั้งแล้วค่ะเยอะมาก ไปทุกครั้งมีความสุข ไปไหว้ไปขอพร
ไป temple ชอบไหม
ชอบมาก
วัด วัดสวยไหม
วัดสวยมาก วันนี้ได้กุ้งไม่เยอะอะเนี่ย
ไม่เยอะมั้งเนี่ยนี่
กุ้งน้อยอะ ต้องบอกกูเจียมมั้ง
นี่
อร่อย หมูมะนาว ปลาแดดเดียวอร่อย ชอบค่ะ คุณอนินไม่ค่อยกินหมูค่ะ
กินนะ เดี๋ยวหมูปิ้งได้
กินหมูปิ้งกินได้เหรอ
อันนี้ไม่ได้
อันนี้กินไม่เป็น
ได้กะเพราหมู
กะเพราหมูที่โฮมโปรเขาชอบมาก
ไม่ใช่โฮมโปร ตอนแรก
จะมีร้าน
เด็กเลยซุปเปอร์
คนหนึ่งทำอยู่ค่ะ คุณอนินชอบมาก นี่แหละค่ะประวัติความรักที่มีต่อกัน อุ๊ย เดี๋ยวนี้เราตกไป คือ
You can first นะ
เอาไปเสี่ยงดวงนะคะ น่าจะออกงวดนี้ หวยตัวนี้ คุณลุงมาขายบอกเหลือใบเดียว 25
Friday ไปไหนนะ
วันศุกร์กลับบ้านที่นครไทยค่ะ บ้านเกิดอยู่ที่นครไทยค่ะ พิษณุโลก เดี๋ยวจะถ่ายอาหาร แถวนครไทยให้ดูนะคะ แอนดูคลิปที่เป็นเกี่ยวกับคนลาวอะ คล้ายๆกับอาหารบ้านแอนเลย <chuckles> อร่อย You want like more ไหม
ไม่เลย No.
กินกับเยอะๆ
Go eat orange and okay. Room เล็กๆตรงนี้
โอเคไหม กุ้งเล็ก
อืม
ถ้ามีอะไรดีๆมาแบ่งปัน เดี๋ยวนำมาแบ่งปันนะคะ หรืออยากแนะนำอยากเสนอแนะอะไร คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไง คลิปหน้าเราเจอกันที่นครไทย อาหารลาวๆบ้าน อร่อยแน่นอนค่ะ เนาะ วันนี้ก็ คุยแค่นี้ เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกที คลิปหน้า เจอกันที่นครไทยค่ะ สวัสดีค่ะ